ถือให้ให้เห็นนะ
เสียงอะไร
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมโอเค
อ่ะ
โอ้ยดิ่งแท้
เราก็อีพ่อหลักหมูไหม ซื้อเองไหม พ่อ
ความคืบหน้าในคลิปถัดไปนะครับ
พี่บัสเด้พี่บัสไม่ใช่เด้
คนเยอะแยะมันต้องกัน
เข้าสู่ช่องแอนซัมบี้นะคะ โอ้
เอามันไม่เท่ากันนะลุง
ตอนนี้ก็กำลังวางนะคะ รูปองค์นะคะปู่พญานาคนะคะ เป็นไม้ดัดนะคะ วางกับหัวใจนะคะ
ผิดทาง
ล้างหัน
เดี๋ยวกำลังโอ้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 
โอเคแล้วแต่ว่าความสูงยังไม่เท่าเฉยๆเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยปรับ
เอาห้องหัว
โอ้ย ไม่จ๋า
แม่นบอก
เดี๋ยวเขาต้องห้ามผืนมันยังไง มันใส่อะไร ต้องเสียนมาเดี๋ยวเสียนมาใส่มึงดู
พอดีมาก
โอ้ โอ้สวยสวยสวย
มันจะเป็นสารวินติ
แม่งใบเป็นคู่หรือใบละพันเลยน่ะ อุตส่าห์โตสี่ปีเลยนะ สี่ปีได้ก็สิได้ โอเคภาพมงกว้าง
เอาห้องเอาห้องห้อง
โอ้ย
ห้องห้องห้อง
ห้องครับพูด
อ๋ออันนี้ไม่ได้ขึ้นหรอไม่ได้ขึ้นไปไปบ่
เดินขึ้นไป
อ๋อมันจะเอาฟางพัดไปเรื่อยๆ
ใช่
งามบ่
งามค่ะสวยสวยสวย
งามไหม
ครับผมขอบคุณ
โอ้โหลมดีจริงๆเลย โอ้ยลุง งามงาม
เดี๋ยวให้ไปยืนตรงหัวใจหน่อย
เจ้า
สวยจังเลย นี่นะคะ
หางไปนี่ โอเคอยู่
ฝั่งโน้นด้วยปะ
โอ้ช่างดำเดินลงมาแล้ว
โอ้โห
เกือบเกือบสะดุดนะเมื่อกี้เนี่ย
ช่างดำบอกว่า ช่างดำเคยพูดไว้ว่าความขี้เล็นคู่กับความสวยงาม
เอ้ามัวทำอะไรกันอยู่นี่
ยืนดูครับ
โอ้ยเขายกกันไปนะพอมอสอยู่ไหน
นี่ไง
ยกเลยแม่กับพี่แดงน่ะ
ลุง
เอา
ลุง
ยก
ถ้าอย่างนั้นอีกซุ้มนึงเราใส่โคนโคนหางไหม
ตรงไหน
นี่มีซุ้มนึงอ่ะ
ยกไปฝั่งโน้น
โคนหางเหมือนกันไหมเราจะได้หันอันนี้ออกมาทางนี้เหมือนกันไง ฝั่งนู้นน่ะ
ไหนไม่ซุ่มหัวใจอยู่เลย
อ่ะเพราะว่าตรงนั้นมันก็จะไม่ส่วนส่วนเสียงเราก็เอาเอาไปพุ่มพุ่มนี้วาง
วางแผนก่อนค่อยวางเออวางแผนก่อน
คือคิดว่า
วางแผนก่อน
ไว้โซนหาง
มันหนัก
โซนหางเหมือนกันจะสวย
เอออันนี้วาง
โซนนู้นก็โซนหางเหมือนกัน
วางทดลองอันนี้ยังไม่ได้เลือก อืมแล้วเราก็เลือกดีๆแล้วค่อยวางนะคุณหนิง
ภายในอ่ะไม่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งหน้า
อันนี้เหรอ
พญานาค
หัน
อ๋อต้องอยู่ฝั่งนี้เลย
พญานาคก็
หันหัวไปทางนู้น
แต่ก็ต้องสะบัดหางใหม่เนาะหันหน้าไปทางนี้
เพิ่นบ่ให้หันหน้าเขาหากันดี
ยิ้มยิ้ม
จะเป็นสร้างดิ
ไปว่า
แต่ว่ามันถือคิดถืออย่างนี้กำลังสิได้สาระ อยากให้ประจันหน้ากันจะเป็นช้างสนกัน
คอยกำลังที่ได้สาระมีจักอันสะ
นี่อะไร
มีสองบ่
อะไรใครหล่นเนี่ย
จิ้มก็ได้ของทานอะไรมาอย่างนี้
ของน้องตอง
มันก็จะได้
ของน้องตองของเล่นเหรอ
อืม
เดี๋ยวใครจะสงสัยว่าคืออะไร
ขนม
เป็นทางเดิน
เอากระเป๋าไปซะ
ไม่ใช่พื้นที่
เหรอ
ออกมาก็
เมื่อกี้หิน
ทีละมั้งสิพูดแล้วขึ้นบันไดพูดแล้วนุ
แต่เวลา
น้องตองทิ้งแหละ
เวลาถ่ายรูปมาสวยนะ เวลาองค์แบบว่าเป็นตัวองค์สององค์
เข้าไปข้างในพูดแล้วนุเข้าไปข้างในแต่ว่าแต่ว่าถ้าเอายื่นออกมาตรงนี้น่ะเสียนอยู่เสียนอยู่ตรงหัวใจพอดี
กันเอากันก็เอาหัวใจพญานาคเอาต่อกันระวังเลย
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่มีตัวนึงหันหน้ามากันอยู่กลางกลางดีกว่า
ชมดอกไม้ก่อนนะครับ เอฟ ซี โอ้โหนี่นะครับต้นสวยๆงามๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเขาจะทำเป็นวงกลมเหมือนกับเห็ดนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากนะครับ
อันนั้นเห็นบอกขึ้นจังสร้างเห็นบอกขึ้นจังกินสร้างเห็นบอกมันตีกันเอาไปใส่อีกบาทดิโอ้คนสะบัดโอ้สะบัดคนสะบัดคนสะบัด
ไปล่วงแล้ว
ไปยังอยู่ใบล่วงกระทัก
แล้วก็ออกมานี่อีกใช่ไหมตูดออกมา
ดีๆมันๆเด้ออย่าปล่อยเด้อมือเด้อ
เจ้าหำหมุนตี
เอาแล้วโดนหมุน เออ ก็สวยดีเนาะ แล้วก็ฝั่งนั้นด้วยก็ไปแบบนั้นเฉียงเฉียงๆก็ดี
ก็งามอยู่
งาม
ทั้งนั้นก็หันไปทั้งพูนบัด
แมนเฉียงเฉียง
หางก็บัดไปอีกนิดนึง
เอาเอียงก่อนเมื่อวานเนี่ยซุปเปอร์การ์เด้นดิ
ค่ะซุปเปอร์กระดิ่ง
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเล่าละซุปเปอร์การ์เด้น
หัวหน้าคนสวนครับ
หัวหน้าคนสวน
หัวหน้าพญานิ่ม
แม่นนะหัวหน้าพ่อผู้ใหญ่
พญานิ่มได้คนสวน
เขียนใบล่าได้เหรอ
เขียนใบล่าบ่บ่เขียนใบสมัครบ่
ผู้ใหญ่เขียนไปลาแล้วนะคะ
เอาล่าออก
ซุปเปอร์การ์เด้น
เอาล่าออกเนี่ย
มันหลายหมดวะ
วันนี้เรา
แห้งนับมือแห้งเพิ่มมาเรื่อยๆวะ ลาลาออกตอนนี้บ่ทันแล้วบ่ทัน
คนเรานะแต่ว่านี้ต้องประกาศสมัครเพิ่มนะ
วันนี้จะขอโบนัสกับหัวหน้าอยู่ในวันนี้
อ๋อต้องขอต้องขอ
ไปเยี่ยมลูกหนึ่งวัน จะขอโบนัสกับหัวหน้าอยู่
นะหนึ่งวัน แต่ว่าพ่อเปาบอกว่าจะยื่นใบลา
จัดใหม่ก็
ไม่ยื่นหรอกเพราะว่าคนชอบ
สวย
ครับแล้วก็จัดใหม่นะครับ จัดใหม่ก็เอาเสียงเสียงกันแบบนี้นะครับ
เพราะนั้นแล้วไม่ได้กลับนะ เพราะว่าย่า
นี่นะครับสวยสวย
ไม่ให้โบนัสนะ อือหือสวยแล้วนะคะ
สวย
ก็ลงมาอีก
ต้องสมัครคนคนสวนเพิ่ม
มาเพิ่มพอดีมาเพิ่มอีกหลายอยู่เด้อ
เออ
ว่ามันมันว่ามันสิหัวตะหยากับดอกดาว
แม่
วันนี้คึกคืน
นั่นแหละ
มันมีของแปลก
อืมมันมีของสวยๆงามๆมา
ๆนู่นนะนู่นนะนู่นนะกำลังจะลงอย่างนี้นู่นนะ
โอ้ ยังมีอีกเยอะ
นู่นนะ
โอ้นี่นะเต็มสนามนั่นนี่
นู่นนะกำลังจะลง
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็กำลังจะเอาลงอีกอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ราคาอาจจะเป็นล้านมั้ง เอฟ ซี เพราะว่าเขาใช้เวลานะครับเขาใช้เวลานานนะครับ เอฟ ซี แต่ละ แต่ละต้นนะครับต้นนี้ก็สี่ปีนะครับ ที่ทำได้นะครับ นี่ อ้าวแม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่เอาแล้วนะครับ เอา
จับมือกันด้วยจับมือจับมือ
เออ
จับมือโอ้สวย
เอาละเอาละผู้ใหญ่ว่าเอาละ เออ โอ้นะครับ หัวใจใส่กรงไว้แล้วนะครับ เอฟ ซี
คู่ใหม่คู่ใหม่ มันไม่มันไม่ตรงมันไม่ตรงแม่ไม่ตรง
เข้าไปอยู่
แม่แม่เลยมันตั้ง
มาอย่ามาเนี่ย
สวยสวยสวย
เข้าไปอยู่ในรูปหัวใจ
รูปหัวใจนะคะนี่ค่ะ
เอาละเอาละผู้ใหญ่
เราให้ป้าทำไม่ทำให้กันเลยทำซะ
อืม
ก่อนกลับ น้องตองกลับกับแม่ไหม
ต้องโดดเรียนเหลือ
ไปลงกันนั้นซอยเพิ่นกัน
อ้าว น้องตองก็ไปอยู่ในหัวใจ <laughs> โอ้นะครับน้องตอง
ผู้ชาย ลุงวาง ลุงวางเหยียบไม้ให้เลย
ฮะ
ไปเหยียบไม้ให้เพิ่นเลย เออตั้งมาเอากล้องมานี่มาตั้ง
นี่กดหรือยังเนี่ย